ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องของผู้เป็นเนื้อนาบุญ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ ยี่สิบ หน้าที่ สามร้อยสิบสี่ ข้อที่ ห้าร้อยสามสิบหก ภิกขุทั้งหลาย ม้าอาชาไนยพันดีของพระราชา ที่ประกอบด้วยองค์ประกอบสามอย่างแล้ว ย่อมเป็นม้าที่คู่ควรแก่พระราชา เป็นราชพาหนะได้ และนับว่าเป็นของคู่บารมีของพระราชาด้วย องค์ประกอบสามอย่างอะไรบ้างเล่า สามอย่างคือ ม้าอาชาไนยพันดีของพระราชาในกรณีนี้ เป็นม้าสมบูรณ์ด้วยสีหนึ่ง สมบูรณ์ด้วยกำลังหนึ่ง สมบูรณ์ด้วยความไวหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย ม้าอาชาไนยพันดีของพระราชา ที่ประกอบด้วยองค์ประกอบสามอย่างเหล่านี้แล้ว ย่อมเป็นม้าที่คู่ควรแก่พระราชา เป็นราชพาหนะได้ และนับว่าเป็นของคู่บารมีของพระราชาด้วย ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุเมื่อประกอบด้วยองค์ประกอบสามอย่างแล้ว ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า องค์ประกอบสามอย่างอะไรบ้างเล่า สามอย่างคือ ภิกขุในกรณีนี้ เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสี สมบูรณ์ด้วยกำลัง สมบูรณ์ด้วยความไวแห่งปัญญา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสี เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยปาติโมกขสังวร สมบูรณ์ด้วยมารยาทและโคจร มีปกติ เห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้ที่ถือกันว่าเป็นโทษเล็กน้อย สมาทานอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้แลชื่อว่า เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยกำลังเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปรารภความเพียร เพื่อละสิ่งอันเป็นอกุศลทั้งหลาย เพื่อยังสิ่งอันเป็นกุศลทั้งหลายให้ถึงพร้อม เป็นผู้มีกำลังแข็งขัน ทำความเพียร ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระ ในกุศลธรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้แลชื่อว่า เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยกำลัง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยความไวแห่งปัญญา เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า ทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า เหตุให้เกิดทุกข์เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ย่อมรู้ชัดตามที่เป็นจริงว่า ข้อปฏิบัติ เครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นเช่นนี้เช่นนี้ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุอย่างนี้แลชื่อว่า เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยความไวแห่งปัญญา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเมื่อประกอบด้วยองค์ประกอบสามอย่างเหล่านี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ควรแก่ของบูชา ควรแก่ของต้อนรับ ควรแก่ของทำบุญ ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า